มาวันนี้กูขอสักกาสวัสดีคนดูอย่าพวกมึงด้วยนะวันนี้กูจะมาเล่นเกม Haunted drom แล้วใครอยากเล่นบังกูบอกเลย ดูชื่อช่อง ไม่จะดีกูคิด ให้มึงดูชื่อหน้าปกของไอ้คลิปนะ เดี๋ยวมึงรู้เองว่าชื่ออะไรเสร็จแล้วไปเล่นกันเลย เลิกแล้ว มาเราไปนานแต่มันโหลดอยู่ วันนี้มันทำอะไรกันหล่อเลย มาแม่งเลิกเลยกูเดินขึ้นเลี้ยวซ้าย ซ้ายซ้ายลายขวาดี กูว่าแล้ว วิแต่บนมันเคาะดีจริงวะ ไปกูนอนแล้วกูหาย เรียบร้อย เป็นนักกว่านะไปเนี่ยโอ้ยกวางตัวช่วยได้ วันนี้เอาสามอัน อันที่เอา อีแกมึงมาห้องกูได้ไง เฮ้ยมึงออกไปจากห้องกูตรงนี้เลยนะ อ้าวเริ่มละกว่าเก็ตอย่างก่อน อืม น่ะไอ้ไอ้พี่ชุดแดงหัวดำสู้กูไม่ได้หรอก ไม่ เตียงข้าวแล้วแต่กูไม่ทำเตียงข้าว กูจะได้เตียงสีดำมากกว่าว่าไอ้ไอ้พวกเตียงหลายดาวอะไรพวกเนี้ย แล้วกูอัพเกตนั่นก็อัพเกตมันเรียกว่าอัพเกตเลยนะจำไม่ได้ อ๋อเกตประตู ไปต่อ เอาอีพีชุดแดงพบดำไม้เกลือมาน้ำไม้กวาดปืนไปแดง ไป คือมันยังไม่ตายใช่ไหม นั่นเอาพวกไปแทน ไม่เอาพวกนั้นเอาซ้ำไปแทนทำพวนดิน ไป กูจะออกไปได้ดีไหม มึงออกไปไอพี่ชุดแดงเอาเก็บไปเตียสีชมพูก่อน เตียงนึง ไป ต่อไปก็อัปเกรดไอ้นั่นอัปเกรดประตู เอาไปประตูอัปเกรดกูอัปเกรดประตูต่อ ต่อไปก็อัปเกรดปืน ซึ่งอีกปืนนะเมื่อกี้มันขึ้นว่าอะไรวะ ตอนนี้มันนักสร้างปั๊มบัตรกว่าสองอันแต่ช่างมันเถอะ จะอัปเกรดเตียงก่อน เออนี่แหละเตียงลายดำมันต้องแบบนี้แสนสองร้อยเยอะเนี่ยมันแพงชิบหาย ปะ นี่ มาอันที่สองต่อ อ่ะเดี๋ยวต่อไปพวกมึงรอก่อนนะไม่คิดว่าเอาสร้างอะไรต่อ รอแป๊บนึง ออนกว่าประตูก่อนเลย ต่อไปก็อัปเกรดเตียงเตียงเป็นไอ้เตียงมันเนี่ยอบอุ่นใช้ได้เลย ถ้าชอบลายดาวมากกว่าว่าต้องอันนี้ไม่ได้เงินเยอะกว่าเออนั่นแหละ ต่อไปอันที่สอง ชนะสี่ร้อยมันแพงกว่านั้นเอาสองเท่า เร็วดิ เออนั่นแหละ ต่อไปก็อัปเกรดประตูได้ประตูไม่ใช่ไฟฟ้าวะ ติดล้อก่อน นี่วางตู้ได้ละโอเควางตู้หนึ่ง ตู้สอง แล้วก็ตู้สาม วางนี่เอ้า ปั๊มพูดมันมาทำไมมึงไม่วางหน้าประตูหรอว่ามันจะมาทำไมตอนนี้เนี่ย ถ่ายทิ้ง ไปไหว้อันนั้น ปุ๊บ อ้าว ขวล่ามาเช็คเลย รถสล็อตนะ มันดูไม่ออกอัพเกตเป็นเลเวลสองต่อ ต่อไปก็อัพเกตประตูเป็นสีชมพูสีชมพูมันจะมาอัพเกตเตียงต่อได้ เดี๋ยว เร็วดิ ยี่ไปเตียงสีชมพูเร็ว ตอนนี้เฟื่องมันกลายเป็นก๊อกน้ำเขียวแล้ว ไม่มาอะไรเงินหกหนึ่งพันวะ ระหว่างนี้อ่าใช้หนึ่งพันยี่สิบสี่ไฟสามสิบสองก็ครบแล้วเหลือให้เหรียญนะโอเคครบก็อัพเกต อัพเกตเตียงดิ อันเตียง เตียง นั้นยังไม่พออ่านะอัพเกตปืนก่อน อัพเกตปืนแล้วพี่นี่ พี่นี่มันจะหนีพ้นไหม โอเคมันหนีพ้นวะนั่นทำนั้นแล้วเราอัพเกตเตียงต่อนี่อัพเกตเตียงแล้วอัพเกตเป็นสีชมพู อีกแบบหนึ่งแบบอบอุ่นกว่าเดิมเมื่อตอนนั้นนะมันไม่เป็นเตียงมอมแมมแบบสีชมพูนั้นแหละ อัพเกตต่ออีกอันนึง ทำไมก็วางอะไรดีวะฮอวายผู้หินมีแหละมาเราไปนั่นนะ เดี๋ยวต่อไปกูจะวางหินยาวเลยแต่ตอนนี้เดี๋ยวกูจะอัพเกตตู้ก่อน ไม่หินมันใช้ตั้งร้อยยี่สิบแปดไฟ โอเควางได้ละ วาง อัพเกตตู้ ต่อไปก็วางหินมันฮบ ให้ฮบหกอัน อันที่สี่กำลังจะมา ต่อไปก็ห้า แร่มันคือแร่เหรอวะนั่นก็แร่ทองแดงแร่ทองแดงหินที่ห้า ต่อไปก็แร่ทองแดงหินที่หก ตอนนี้อัพเก็บปืนอะไรยังไม่อยากอัพ มา อัพเก็บไอ้นี่ อันนั้นนะมันเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าประตูแต่อัพเก็บปืน อัพปืนรับนิดแดง โอเคนั่นอ่ะ อ้าว โอเคเอา เอ็ม วี พี ใช่เลย อะไรแบบเนี้ย โอเคงั้นไปเริ่มใหม่ ไปเอาแล้วไม่สู้เฮียอย่างเงี้ย เออไม่เอากูไม่เอาสักอย่างนะไม่จับฉลากเลยกูไม่จับไปเริ่มต่อ ไป ชิวๆเริ่มเลย ด่านที่สอง ขึ้นไปเหมือนเดิม แล้วก็เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาวะอันเอาซ้ายมัน แม่ก็บอกให้เลิกเล่นว่างั้นกูไปละบายบาย